สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร Blemishine เป็น Defender นะครับ สาย Guardian Defender หรือว่า Defender สาย Heal เองครับโดยที่ตัวละครนี้เป็นระดับ 6 ดาวนะ ก็หาได้จากตู้กาชาเท่านั้นนะมาเริ่มกันที่ ขอพูดเรื่อง stat ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวละครนี้นะครับมีค่าพลังโจมตี ถ้าเกิดเอาแบบเต็ม max เลยนะ ถ้าเกิดเลเวลตันนะครับ ค่าพลังโจมตีจะสูงกว่า Defender สาย heal ตัวอื่นๆนะครับ ก็ ค่อนข้างจะทำ damage ได้ดี แม้จะเป็นสาย heal นะ แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับโฮชิคุมะนะครับ สามารถทำ damage ได้โจมตีสูงกว่าโฮชิคุมะด้วย ก็อีกอย่างก็คือโจมตีด้านหน้าตัวเอง1ช่องได้ ซึ่งปกติ Defender สายนี้เนี่ยจะไม่มีตัวไหนที่ตีข้างหน้าได้เลย ต้องบล็อกแล้วก็โจมตีอย่างเดียว มาดูกันที่ trait นะครับ ตัว trait ก็จะมี อันแรกนะครับทำให้ ตัวละคร เพื่อนในทีมเนี่ย ที่ใช้ skill ประเภท หลอด skill เด้งเมื่อถูกโจมตี สามารถที่จะได้รับ ตัว SP นะครับ Skill Point เนี่ยจากการโจมตีด้วย ก็คือ ตี1ทีก็จะได้1 SP นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น buff ให้กับทีม ก็จะทำให้เร่งหลอดของ skill เนี่ยเร็วขึ้น ได้ทั้งจากการถูกโจมตีแล้วก็การโจมตีเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีผลกับตัวเธอเองด้วยนะครับ จะมี skill ที่ เป็นแบบถูกโจมตีถึงจะเด้งนะ ต่อมาครับ อันนี้ความพิเศษ อีกอย่างก็คือ Talent 2เนี่ยแหละ สามารถโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Sleep หรือว่าหลับอยู่ได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยสถานะ Sleep นะครับ จะไม่สามารถโจมตีใส่ ได้นะครับ เหมือนกับตัวนั้นจะไม่สามารถถูก เล็งเป้าได้เลย แล้วก็ใช้ skill ก็ไม่ได้นะครับ ใช้ skill ใส่ไม่ได้ ถ้าเกิดติดสถานะหลับอยู่นะครับ จนกว่า ศัตรูตัวนั้นจะตื่นขึ้นมา จะโจมตีได้ แต่ Blemishine สามารถที่จะโจมตีศัตรูตัวนั้นได้นะครับ แล้วก็ buff ด้วยนะทำให้โจมตี ถ้าโจมตีตัวที่ติดหลับอยู่เนี่ยแรงขึ้น 140% ด้วยนะครับ แล้วก็ จะเล็งเป้าไปที่ตัวที่หลับก่อนเสมอนะครับ ถ้าเกิดมีตัวที่หลับอยู่ในระยะการโจมตีของเธอนะ ต่อมานะครับจะเป็น skill นะครับ skill แรกหลอด skill เด้งเองแล้วก็เป็น skill ที่ใช้เองอัตโนมัติ อันนี้จะ ชาร์จได้ 2 ครั้งนะครับ ก็ครั้งโจมตีครั้งถัดไปจะแรงขึ้นนะครับ เป็น 220% คิดเป็นกายภาพนะครับ แล้วก็เด้งเลือดให้กับเพื่อนด้วย ซึ่ง ระยะการเด้งเลือดเนี่ยจะเป็น3คูณ3ช่อง รอบตัว3คูณ3ช่อง เด้งเลือดเป็น 120% ต่อมานะครับ skill 2และ skill 3เนี่ย จะเป็นหลอด skill จะเด้งต่อเมื่อ ทำการป้องกัน หรือว่า ไม่ใช่ทำการป้องกันเมื่อถูกโจมตีเมื่อถูกโจมตีนะครับ จะทำให้ skill หลอด skill เด้ง แต่อย่างที่ดูก่อนหน้านี้นะครับ talent ทำให้ เมื่อเธอทำการโจมตีเนี่ย ก็จะเด้งหลอด skill ไปด้วย ก็จะทำให้ นางเด้ง skill ได้เร็วขึ้น skill 2นะครับ จะเป็นทั้ง2 skill เนี่ย2กับ3จะเป็น skill กดใช้ทั้งคู่ skill 2เมื่อกดใช้แล้วเนี่ย จะ buff ให้ตัวเองนะครับ โจมตีเพิ่มขึ้น 70% ที่เลเวล7นะ แล้วก็จะ ทำให้นะครับ ศัตรูที่อยู่ ในช่องเดียวกับที่เธอยืนเนี่ย ก็คือรวมถึงตัวที่โดนบล็อกด้วยนะ จะติดสถานะหลับนะครับ แล้วก็ จะมีสถานะในการเด้งเลือดให้เพื่อนด้วยนะครับไอ้ skill 2เนี่ยจะเด้งเลือดนะครับ เป็นวินาทีอย่างที่บอกไปก็คือ ไอ้ skill 2เนี่ยจะต่างกับอีก2 skill นะครับ อีก2 skill เนี่ยจะ ต้องโจมตีก่อนจะ heal ให้เพื่อนได้นะครับ ซึ่งระยะการ heal นะครับ จะตามนี้เลยครับ ตามภาพที่ขึ้นมาตอนนี้นะครับ ระยะ heal ของนาง อันนี้เป็นระยะ heal ของทั้ง skill 2และ skill 3นะครับ จะเป็นระยะเท่านี้ ทั้ง2 skill แล้วก็ fix ตามนี้จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ตาม เลเวล skill จะไม่เพิ่มขึ้นแหละ แต่ skill 2เนี่ยระยะเวลา skill อยู่ที่ 10 วินาทีเท่านั้นนะครับ ซึ่ง skill 2เนี่ย ต้องใช้งานระวังด้วย อย่างที่บอกว่าสถานะหลับทำให้ ปกติแล้วเนี่ยเราจะโจมตีตัวละครอื่นๆเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีตัวละครหลับที่หลับอยู่ได้นะครับ เพราะงั้นอาจจะเป็นดาบสองคมนะครับ skill 2เนี่ยก็จะใช้งานยากนิดนึง ต้องดูสถานการณ์ดีๆนะบางทีถ้าเกิดกดไปแล้วกลายเป็น ศัตรูหลายๆตัวติดสถานะหลับนะครับทำให้ฝั่งเราทำ damage ไม่ได้ อาจจะโดน มอนมาโถมเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับ skill 3นี้เป็น skill เมื่อกดใช้นะครับ ก็จะ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 80% แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 30% นะครับ ทุกๆการโจมตีนะครับจะ มี damage เพิ่มเติมนะครับ 70% กลาย damage เพิ่มเติมนี้จะเป็นเวทนะครับ เป็น art damage แล้วก็จะเด้งเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมยกเว้นนะครับ ตัวเธอเอง skill 3นี่จะไม่ฮิวตัวเองนะครับ ซึ่งระยะ heal ก็อย่างที่บอกไปตามนี้อ่ะให้ดูอีกทีนะครับ ความแรงในการ heal จะเป็น 80% นะครับระยะเวลา skill จะอยู่ที่ 26 วินาทีนะ ก็ ต้องใช้งานระวัง skill 3 เนื่องจากมันไม่ heal ตัวเองนะครับ skill 3 เนี่ยเราก็อาจจะต้องมีตัว heal เข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่ง จะ ใช้งานได้เพราะว่า อาจจะ ไป สู้กับตัวที่มอนที่มันตีหนักๆเนี่ยอาจจะไม่ไหว แล้วก็ด้วยความที่ Blemishine ค่า defense เนี่ยจะต่ำกว่า ทุกๆตัวละครในสายเดียวกันนะครับ เพราะงั้นก็นั่นแหละต้องใช้งานอย่างระมัดระวังก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเฉพาะสถานการณ์ เพราะงั้นตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องปั้นนะ สำหรับ ใครที่ คิดจะปั้นก็คิดดูดีๆแล้วกันนะครับถ้าอยากปั้นก็ปั้นแต่ก็ อาจจะไม่ได้ใช้งานได้บ่อย ใช้งานยากอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันที่ Paradox Simulation ครับ Paradox Simulation นะครับให้เลือกเป็น skill 2ครับ เอา Blemishine ลงตำแหน่งนี้นะครับขวา
半歩だって引かない。
เดินลงตำแหน่งนี้ครับ
自分のやるべきことは忘れてないよね。
ก็เดี๋ยวเอาน้าลงตำแหน่งข้างๆเนิน
ウィスラッシュのゾフィア、出撃。
ทีนี้เก็บ skill ไว้ใช้กับตัวแมลงครับ เดี๋ยว
戦に祈りを心配しないで。
skill ได้เลยนะครับ เนี่ยจะติดสถานะหลับแล้วก็ นางจะตีแรงขึ้น แต่จะติดเฉพาะตัวที่ยืนอยู่ณเวลาที่กดเปิด skill เท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็ตัวหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ
戦に心配しないで。
แล้วก็เดี๋ยวรอตัวขวาเดินมา ก็กดเปิดได้เลยนะครับจังหวะที่มัน
準備完了。懺悔しなさい。
หลับเรา
私の番ね。
เปิด skill นะครับตอนที่มอนเริ่ม
タイミングはバッチリね、ドクター。終わりよ。
ลืมครับ
心配無用だ。
อย่าลืมไอ้นี่ด้วยนะครับ stun
準備完了。戦に祈りを。
รอหมด stun ก่อนเราก็เปิด skill นะครับ
準備、私がついてる。
พอ skill หมดก็สลับ stun นะครับ วนไปเรื่อยๆอย่างนี้ stun หมดแล้วนะ ก็ <coughs> รอ skill อีกทีนะครับ
私が懺悔しなさい。
เปิดได้นะครับ เปิด skill หน้าด้วยนะครับ
私の拍子抜けね。
อินเนอร์ช่วย heal
戦に祈り光あれ。
ก็ค่อนข้างจะอุ่นใจ ว่าไม่น่าตายนะ แต่ก็ตัวละครนี้ผมอัพไว้ที่เลเวล
すべての勝利が
40 ก็ลอง
私たちの行く道を照らす光になる。
กันนะครับ ใครที่จะ
ドクター、お疲れ様。
เล่นมาเอาเพชรนะครับ ลองเลเวล 1 ดูก่อนว่าไหวไหม ถ้าไม่ไหวอาจจะต้องดันเลเวลขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับ